ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ผีเปลี่ยนเป้าหมายขอแข่งปืนแย่งมาร์ติเนสนะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราขอร่วมวงกับทางอาร์เซนอลแย่งตัวลิซันโด มาร์ติเนส เซนเตอร์แบ็กอาร์เจนไตน์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหลังล้มเหลวในการคว้ายอเรนทิมเบอร์ในครั้งนี้ ซึ่งทางเดอะเทเลกราฟสื่อดัชรายงานข่าวว่ามาร์ติเนสกลายเป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน หลังจากพลาดหวังในการคว้าตัวทิมเบอร์ ซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมดังจากทางเนเธอร์แลนด์ โดยก่อนหน้านี้ The Atlantic รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ขอซื้อมาร์ติเนสไปแล้ว แต่นั้นถูกอาแจ็กตอบปฏิเสธกลับมา ดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงสบโอกาสในการจะลองท้าบทามดูบ้างสำหรับมาร์ติเนสเนี่ยเซนเตอร์แบ็กเท้าช่างทองนะฮะวัย ยี่สิบสี่ ปี รับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ด เกม ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ปีเดียวที่กับย้ายกับทางเดฟเฟซ่าทีมในลีกบ้านเกิด มาอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และก็กลายเป็นกำลังหลักของเอริกเทนฮากมาตลอด สามฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ทูเคิลชอบมานานแล้ว และผีก็เล็งไว้เหมือนกันสองทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปสนใจจะดึงตัวอาเก้มาร่วมทีมนะ โดยเชลซีกำลังพิจารณาดึงตัวนาธานอาเก้กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาร่วมทัพกันอีกครั้ง ซึ่งทางเดอะเทเลกราฟสื่อของอังกฤษรายงานนะว่าเชลซีกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เข้ามาเสริมแนวรับในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยมองไปที่อาเก้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในบทบาทกองหลังฝั่งซ้ายในระบบแนวรับสามคนของโทมัสทูเคิลซึ่งการรายงานข่าวระบุนะว่าทูเคิลชื่นชอบฝีเท้าของอาเก้มานานแล้ว และก็อยากได้ตัวไปร่วมทัพตั้งแต่ตอนคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และเชื่อว่าตอนนี้มีโอกาสที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพิจารณาขายออกจากทีมไป ซึ่งอาเก้เป็นเด็กปั้นจากทีมเยาวชนของเชลซีที่ปล่อยยืมไปเล่นกับทางเรดดิ้ง วัตฟอร์ด บรอนมัธและสุดท้ายขายขาดไปให้กับทางเดอะเชอรี่ในปี สองพันสิบเจ็ด แม้ว่ามีเงื่อนไขซื้อกลับมาในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าสิงโตครามเชลซีไม่สนใจทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซื้อไปร่วมทีมในราคาเดียวกันในครั้งนี้ โดยปัจจุบันอาเก้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังคงมีสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ไม่ผิดโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ผ่านไป สอง ฤดูกาลที่ เอทีอาร์ สเตเดียมได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้น สิบ และก็ สิบสี่ เกมเท่านั้น เป็นเพียงแค่ตัวสำรองในแนวรับของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทางนี้เชลซีจะมองหาแนวรับเข้ามาเสริมทีมอย่างน้อย สอง คน หลังจากเสียอันโตนิโอ เปรติเกอร์ กับทางอันเดส คิเทนเซน สองเซนเตอร์แบ็กหมดสัญญาอำลาทีมพร้อมกันในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมต้องมาดูกันต่อไปว่าแมนยูกับทางอาเชลซีเนี่ยใครจะได้นาธานอาเก้คนนี้ไปครอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เดลปิเอโรชี้ป็อกบาลูกากูกับกัลโช่ส่งผลดีนะโดยทางอาเลสซานโดเดลปิเอโรตำนานกองหน้าทีมชาติอิตาลีชี้นะว่าการที่ทางป็อกบาและก็ทางโรเมลูลูกากูเตรียมกลับมาค้าแข้งในศึกกัลโช่เซเรียอาเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟุตบอลในประเทศนะโดยชนะของทางโรม่าในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นความสำเร็จครั้งแรกของทีมจากแดนรองเท้าบูทในเวทียุโรปตามตั้งแต่ที่ทางอินเตอร์มิลานคว้าโทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบ ด้วยความสำเร็จของบอลอิตาลีในเวทียุโรปที่ตกต่ำลงไปในช่วงหลังพร้อมกับนักเตะชื่อดังที่ไปเล่นในสเปนหรืออังกฤษกันหมดทางเดลปิเอโรก็มองว่าการได้สองสตาร์กลับมาถือเป็นเรื่องที่ดีของฟุตบอลลีกแดนอิตาลีในครั้งนี้ โดยการดิ้นรนของลูกากูในการค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกแต่กลับโดดเด่นในเซเรียอาซึ่งเป็นการบ่งบอกความแตกต่างทั้งสองลีกทางด้านเดลเปโรก็ได้กล่าวมาว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นฟุตบอลที่ดีสุดแล้วคุณสามารถมองเห็นได้ในแง่ของทีมที่โชว์ผลงานระดับสูงและกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแชมเปี้ยนลีกและก็ในยูโรปาลีกการเล่นของพวกเขาคือคำตอบมันเป็นประเภททีลาที่แตกต่างในบางช่วงเวลาดูเหมือนในพรีเมียร์ลีกคุณจะมีการเคลื่อนไหวมากกว่าคุณต้องแข็งแกร่งมากกว่าคุณต้องน่าทึ่งมากกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปเพราะในอิตาลีของเรานั้นมีสิ่งพวกนี้แต่อิตาลีกำลังดิ้นรนในตอนนี้ทั้งในนามทีมชาติและก็ระดับสโมสรดังนั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันก็แสดงให้เห็นอยู่เล็กน้อยโรม่าก็คว้าแชมป์ถือเป็นความหวังที่ดีสำหรับอนาคตในเวทียุโรปดังนั้นลูกากูมาอินเตอร์มิลานและป็อกบาไปจูเวนตุสเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟุตบอลอิตาลีที่จะแข็งแกร่งกันอีกครั้งและมีบทบาทโดยเฉพาะในแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ ไม่แน่ว่าเดลเปโรอาจจะพูดถูกก็ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตัวความหวังใหม่แมนยูสนใจจะคว้าเดวิดบรอมเสริมแกร่งแดนหลังนะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวเดวิดบรอมกองหลังตัวเก่งของฮอฟเฟนไฮม์ทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเพื่อเสริมความแข็งแกร่งแนวรับให้กับทางทีมในอนาคต โดยดาวเตะวัย สี่ ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการเล่นกับทางฮอฟเฟนไฮม์ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยลงสนามในศึกบุนเดสลีกาไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสอง นัดยิงไป สาม จ่ายไป สิบเอ็ด อีกทั้งยังติดทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่และก็ลงเล่นในรายการนี้ไปแล้วทั้งหมด เก้า นัดและก็ยังได้รับความสนใจจากหลายทีมที่ต้องการตัวไปร่วมทีมด้วยในขณะนี้ จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของกองหลังชาวเยอรมันรายนี้ทำให้ทีมปีศาจแดงสนใจดึงเขามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าอีกทั้งฮอฟเฟนไฮม์เองก็พร้อมนะฮะจะขายบรอมออกจากทีมไปหลังจากคว้าตัวเขาจากทางเกรเทอร์เฟสแบบฟรีเอเจนต์เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีการประเมินราคานักเตะเอาไว้ที่ประมาณราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์เลยทีเดียวอย่างไรก็ตามบรอมนั้นเหลือสัญญากับทางฮอฟเฟนไฮม์ถึงปี สองพันยี่สิบหก และก็มีเงื่อนไขฉีกสัญญาได้ในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ถึงอย่างนั้นแล้วทางทีมปีศาจแดงก็ยังหวังจะได้ตัวนักเตะอยู่ดีแม้ว่าต้องเจอกับคู่แข่งอย่างทางเวสต์แฮมนิวคาสเซิลรวมไปถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่างให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ กัปตันคนแรกเลยนะห้านักเตะแมนยูต้องพิสูจน์ตนเองในช่วงปรีซีซั่นในครั้งนี้ โดยงานนี้เปิดชื่อห้านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราที่ต้องเร่งทำผลงานให้ดีตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นไม่เช่นนั้นอาจจะหมดอนาคตในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ก็เป็นได้ซึ่งเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประเดิมคุมทัพปีศาจแดงนัดแรกในเกมปรีซีซั่นด้วยการเจอกับทางลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมพรีเมียร์ลีกในศึกเดอะแมตช์แบงกอกเซนจูรี่คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในประเทศไทยในช่วงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ โดยช่วงปรีซีซั่นนักเตะแมนยูห้ารายดังต่อไปนี้ที่ต้องเร่งพิสูจน์ฝีเท้าตนเองให้ประทับใจนายใหญ่คนใหม่หลังในฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานได้ไม่ดีพอเดี๋ยวกันนี้เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันแฮร์รี่แม็กไกวร์ แฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังกัปตันทีมปีศาจแดงเป็นนักเตะที่โดนวิจารณ์หนักที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมาหลังทำผลงานย่ำแย่มีส่วนทำผิดพลาดให้ทีมเสียประตูหลายต่อหลายครั้งนอกจากนั้นยังมีข่าวบอกว่าเทนฮากอยากได้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่โดยที่เล็งเอาไว้ก็มีอย่างทางยอเรนชิมเบอร์เด็กเก่าที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและก็เปาตอเรสของบียาเรอันโดยแม็กไกวร์ต้องพยายามรีดฟอร์มออกมาให้จงได้ในช่วงปรีซีซั่นมิฉะนั้นอาจจะหลุดตัวจริงยาวเลยก็ว่าได้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นลุคชอ ลุคชอนะฮะแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอังกฤษเป็นนักเตะแมนยูอีกหนึ่งรายที่ผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลที่แล้วหลังซีซั่นก่อนนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมทั้งเกมรับและก็เกมรุกชอต้องพยายามกลับมาทำผลงานให้ดีตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นเพื่อยึดตัวจริงหลังมีทางอเล็กเชลเลสพร้อมรอเสียบอยู่รวมทั้งจะมีได้มีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้กันอีกด้วย ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์บิก โดยฟันเดอร์บิกเนี่ยกองกลางชาวดัชได้รับการคาดหมายนะว่าน่าจะกลับมามีอนาคตกับทางปีศาจแดงอีกครั้งหลังเคยร่วมงานกับทางเทนฮากมาแล้วสมัยค้าแข่งกับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งฟันเดอร์เบกยังไม่สามารถสร้างความประทับใจในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบ และฤดูกาลที่แล้วก็ย้ายไปเล่นกับทางเอฟเวอร์ตันแบบยืมตัวซึ่งฟันเดอร์เบกต้องพิสูจน์ตนเองและก็โชว์ฟอร์มให้เทนฮากเห็นว่ายังเป็นนักเตะชั้นยอดเหมือนตอนที่เล่นกับทางอาแจ็คหลังความมั่นใจหดหายไปเยอะในช่วงตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ต่อมาก็จะเป็นคนที่สี่มาคัสแบรดฟอร์ด โดยมาคัสแบรดฟอร์ดเพิ่งจะผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากหลังทำได้เพียงแค่ห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสอง เกมในทุกรายการท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยผลงานที่ย่ำแย่ทำให้ถึงขนาดมีข่าวว่าแบรดฟอร์ดอาจต้องอำลาโลงละครในความฝันในช่วงเสมอนี้แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังต้องขอสู้ต่อไปและเทนฮากก็ยืนยันว่าดาวยิงทีมชาติอังกฤษอยู่ในแผนการนำทีมในครั้งนี้ซึ่งแรดฟอร์ดวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีต้องดึงความมั่นใจกลับมาให้จงได้และก็โชว์ฟอร์มให้ดีในช่วงปรีซีซั่นเพื่อทำให้กลับมายึดตัวจริงในทัพปีศาจแดงกันอีกครั้ง และคนสุดท้ายคนที่ห้านะผมก็จะเป็นอารอน วานบิสซาก้า โดยทางอารอนบิสก้าแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายจากทางคริสตัลพาเลซมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยยึดตำแหน่งตัวจริงได้ตลอดในช่วงที่ทางนรอมคุมทัพ อย่างไรก็ตามฤดูกาลที่ผ่านมาวานบิสก้านั้นกลับต้องเจอปัญหากันอีกครั้ง ทั้งอาการบาดเจ็บและก็ฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำลงไปจนทำให้หลุดไปเป็นตัวสำรองของเจโก้ดันโลดช่วงที่ทางรังนิกกุมงเจียนโดยด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่ทำให้มีข่าวนะว่าวานบิสก้าน่าจะโดนขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ถ้ายังได้โอกาสให้อยู่กับทีมต่อ ก็ต้องเร่งฟอร์มเก่งตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นให้จงได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นฮะ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ